จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ ก็ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่างอู้นะ วันนี้เราจะมาตัดผมทรงทวิกกี้ปิดหูครึ่งหนึ่งนะคะ ได้รับเกียรติจากคุณอ้อยมาจาก ปากเกร็ด <laughs> นึกอยู่ อ่ะคุณอ้อยว่ามาเลยค่ะ วันนี้อยากได้แบบไหนคะ สั่งมาได้เลยค่ะ
ปิดหูค่ะ
อ่า ปิดหูก็คือผมคุณอ้อยเนี่ยเป็นผมหยักโศกใช่ไหมคะหยักโศกบิดไปบิดมานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้จะมาจัดการ ผมที่หยักโศกออกนะคะ ตรงนี้มันสั้นมาอยู่แล้วนะคะ วันนี้จะได้แต่งกรอบทรงใหม่ๆนะคะ แล้วเดี๋ยวลองมาดูกันว่า ความทุยมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าของเก่ามาตรงนี้เห็นไหม มันสั้นเห็นไหม
สั้นอยู่
มันสั้นมากตรงเนี้ย ช่วงจุดมงกุฎนะคะ ทิ้งมาเนี่ยไม่ถึงความทุยเลยนะคะ ยิ่งพอมัน หยักโศกใช่ไหมมันเด้งขึ้นอีก นี่เลยนู่นเลย เป็นปูดอยู่ที่แค่ตรงนี้เลยนะคะ เมื่อกี้ที่มานะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดซอยกันได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะออกแบบข้างหลังนะคะ ให้เป็นเป็นตัวเหมือนลักษณะ วี นิดๆนะคะ แต่ก็ไม่ วี เยอะนะ ลากใส่ตรงนี้ขออนุญาตเอาออกเนาะ ตรงนี้แต่งใหม่นะคะ เนี่ยมันมีผมย้อนผมอะไร เนี่ยตรงเนี้ย ง่ายๆนะ เราตัดตรงเนี้ยออกไปก่อนได้เลย เนี่ยเพื่อสร้าง กรอบทรงใหม่ได้เลยนะ ตัดไปก่อนเลย เอาออกไปก่อน เนี่ยผมย้อนๆตรงเนี้ย เอาออกไปเลย ย้อนไปย้อนมาเนี่ย เนี่ยแล้วก็เอาชั้นที่สองที่เรายัง อยู่ข้างบนน่ะ นั่นแหละ มาเอามาเป็นรากไทรแทน แค่นั้นเอง ง่ายๆ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ แบ่งผมเป็นสองส่วนนะ น่ะ เห็นไหมมันก็ไม่ย้อนละ แล้วเราก็กำหนดดิ กำหนดความยาวเอง เนี่ยออก สักเล็กน้อย ตัดตรงๆไปเลย เพราะปลายมันทำไม หลอมแหลม หลอมแหลมเนี่ย นะคะ มันไม่มีเนื้อผม มันบาง คือสไลด์สับมาจนบาง นะคะ เราก็มาแต่งกรอบใหม่ อ่ะ ทีนี้มาดูชั้นที่สอง เนี่ย พอมันสั้นอยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำไม เราก็แซกแซกเฉย แซกแซกก็อย่าให้มันสั้นไปกว่านี้ ให้มันเข้ารูปเข้าทรงเฉย นะคะ มีน้อยก็ตัดน้อย ไปชั้นที่สาม นะเห็นไหมข้างนี้มันเหวี่ยง slope มาไม่ถึงด้านหลัง เห็นไหมคะเนี่ย มันสั้น สั้นไม่พอยังหลอมแหลมหลอมแหลมบางๆนะ ไปปลาย ก็ออกนิดเดียว นะคะ ด้านนี้ก็เช่นกัน เนี่ยตัดตรงเหวี่ยงดึงมาข้างๆแล้วตัดตรงเนี้ยมันจะได้ไม่สั้น พอไปตัดมันสั้นแล้วทีนี้มันเหวี่ยงกันมาหากันไม่เจอหากันไม่ถึงแล้ว ผมมันก็ไม่เกิดความทุย นะคะอ่ะไป ต่อไปเลยทีนี้แบ่งอู้จะแบ่งครึ่งครึ่งศีรษะเลยนะ แบ่งครึ่งกะโหลกเลย ประมาณนี้ แล้วก็จะตัดลักษณะแนวตั้ง นะคะเนี่ยเห็นไหม มันไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึงทุยที่เราจะกำหนดนะคะ ไม่เป็นไร ปลายมันออกนิดเดียว แต่งกรอบใหม่ให้เขา ดึงโน้มไปข้างๆเยอะๆมันจะได้ไม่หายเนี่ย พอก่อน นี้มาดูด้านข้าง แบ่งผมมาเลยด้านข้าง มุมฉากขึ้นนะคะทั้งหลังและหน้านะ กึ่งกลางใบหูนะคะ คุณคุณอ้อยบอกว่าให้ปิดหูนะยกสี่ห้าองศานะคะแล้วก็ตัด ปิดหู ให้จอมันยาวนิดนึงนะจะได้หวานๆนิดนึง นะคะแล้วก็เอาด้านหลังเนี่ยมาเชื่อมจับกด ลากลงมาข้างใบหูตัดเลย เห็นไหมคะตรงเนี้ยมันจะได้เชื่อมกัน ให้มันเชื่อมกันเอามาชั้นที่สองมา ชั้นที่สองไกด์ไลน์ชั้นล่างมายก ตัดตรงๆเลย อืม อืม ผมก็จะ layer หากัน แล้วทีนี้ก็กรีดมา ตัดเนี่ยลำแหลมลำแหลมเนี่ยตัดออกอ่ะ สองชั้นพออันนี้เดี๋ยวไปยก ยกเช็คตัดเลยทีเดียว ง่ายๆ มาเลยกึ่งกลางใบหู ข้างนู้นตัดยังไงข้างนี้ก็ตัดอย่างนั้นปิดหูใช่ไหมเนี่ยข้างนี้มันจะสั้น เราตัดออกนิดเดียว แต่งให้เท่ากับฝั่งนู้น ท่องไว้ปิดหูเนี่ยเห็นไหมมันมาสั้นเห็นไหม ก็ไม่ต้องยุ่งไปยกเช็คด้านหน้าเลย เดี๋ยวเราหาแสกลูกค้าให้เรียบร้อยคุณอ้อยแสกด้านนี้เนาะ
ข้าง
พอไหมคะประมาณนี้ได้ไหม อ่ะทีนี้ ข้างหน้านะคะเราจะตัด ออกเลย ลงมา ยกสูงหน่อยนะคะ ตัดตัดตรงๆเลย ไล่กันลงมา ยกสูงหน่อย ได้แล้วลักษณะผมปัด นะคะเสร็จแล้วจากนั้นเนี่ย เมื่อกี้เราตัดอันนี้ใช่ไหมแถวหน้าทั้งหมดนะคะให้เราต่อเชื่อมต่อด้านข้างเลย ต่อมาอย่าเพิ่งปล่อยนะคีบต่อเลย ตัดเนี่ยลำแลมลำแลมเนี่ยตัดออกให้หมด แถวที่สองตัดมา มีไหม ไม่มีก็ผ่านแถวที่สามมาหวีมาให้หมดเลย ต่อตัดต่อกัน มีไหมไม่มีก็ผ่าน ทีเนี้ย เสร็จแล้วนะคะ ข้างนี้ล่ะ เชื่อมต่อ ต่อแต่ข้างหน้าเนี่ยที่เราตัดไว้เห็นไหม ตัดออกเลย เชื่อมมาหาจร เนี่ยลำแลมลำแลมเนี่ยตัดออกเลย เสร็จแล้วให้เรายก สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ตรงเนี้ยจริงๆต้องยกโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อย แต่นี่เนื่องจากข้างหลังเนี่ยมันสั้นนะคะไม่เป็นไร เลี้ยงไว้ปล่อยไว้ ยกตัดมุมออกเห็นมุมไหมคะโค้งนิ้วตัดมุมออก จากนั้นเราแสกกลางนะคะแล้วก็หมุนแปดแถวแนวตั้งได้เลยเนี่ยมันจะมีมุมอยู่ทุกอันเลย ตัดมุมออกเลย ตัดแนวนอนนะยกเช็คแนวตั้งนะคะตัดแนวตั้งก็ยกเช็คแนวนอน ตรงนี้ให้ตัดโค้งนะอย่าตัดตรงนะ เห็นไหมอุโค้งนิ้วนะ โค้งนิ้ว เห็นไหมคะโค้งนิ้วนะ ไม่มีก็ผ่าน เพราะว่าเนื่องจากข้างหลังเรายกตัดแนวตั้งไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือเช็คผมเฉยๆไม่มีก็ผ่าน วนต่อไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องหยุดวนจนกว่าจะครบถึงด้านหน้า เนี่ยหลังไปหูเช็คดีๆนะตรงเนี้ย เช็คดีๆหลายๆรอบหน่อย อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเป่าดูทรงกัน เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาลงเทคนิคนะคะ ให้ผมลูกค้าเนี่ย แลดูสระแล้วใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะ มาโดยไม่ต้องเป่า ก็เราก็ตัดแบบหยักโศกนี่แหละ ไม่เห็นแปลก ผมลูกลูกลูกค้าทุกคนมาไม่เหมือนกันเนาะคุณอ้อยเนาะ บางคนตรง บางคนอยากโศก คนอยากโศกก็อยากตรง คนตรงก็อยากโศก <laughs> เรื่องปกตินะคุณอ้อยเนาะ เอาลงเทคนิคเลย เอาทีละฝั่งก่อน คนละครึ่งก่อนอะ เอาแมสออกให้หน่อยได้ไหมคะโอเค ดูนะข้างหู นี่เนี่ย เห็นไหมมันชอบขดเห็นไหมมันชอบขดเลี้ยวเนี่ย เอาออกมาก่อน อืมนะ ตัดเลย ก็สอดตัดมันตรงๆนี่แหละ เสร็จแล้วอ่ะมา หนาเห็นไหมเอาออก อืม หนา ยกค่อยๆยกขึ้น ออก นะ มันหนาไป เนี่ยแค่นี้มันก็สโลปแล้วเห็นไหมเบาบางลง แค่นี้ก็สวยแล้ว อืม ข้างหู ข้างใบหูก็ทำด้วยความระมัดระวัง นิดนึง ออกโศกเอามันออกหน่อยนึง เนี่ยข้างบนมันหนา หนาด้วยกองด้วย อืม พอแล้ว ช่วยแล้ว เดี๋ยวตรงนี้เราจะไปยกข้างบนเอานะ ปล่อยไปก่อน เอาชายผมด้านล่างก่อนนะคะ สวยแล้วนะแล้วดูข้างนี้เห็นไหม ยังพองอยู่เลย เพราะมันยังไม่ได้ตัด <laughs> เอาหัวเราะ ออกเลย ปั๊บ ใครไม่กล้าทำก็ยกขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะ เหมือนกัน อยากโศก สวยแล้ว ต่อมาด้านหน้า ข้างนี้ยาวกว่านิดนึงหนากว่าด้วย โอเค สวยแล้ว ทีนี้มาดูด้านบน มันกองใช่ไหมตรงเนี้ย เอาไฟออกเลย ทำให้มันบางนิดหน่อย ปลายๆก็พอนะ ปลายๆก็พอ สองแถวสามแถวก็ว่าไป อืม ทุยนี่ก็ทำได้นะ นิดหน่อย อย่าเยอะ ให้พอได้โกยๆสางๆ อืม สับเช็ครูเลยสองข้างเข้ากันไหม จอน ปิดหู ทัดหูได้ นะไม่ทัดก็ได้ ประมาณนี้ นะคะเดี๋ยวดูด้านหลังก่อน พี่อ้อยอันนี้เป็นผมที่เป่าแห้งนะคะ เป่าแห้งเห็นไหมหนูขยับตีนผมขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็ ด้านหูตรงนี้ ก็เป็นลักษณะปิดหู นะคะ ทำปลาลงเลยนิดหน่อย โอเคพอแล้ว สวยแล้วอ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูขั้นตอน การไดจัดทรง ประมาณนี้นะคะ เนี่ยข้อดีของผมหยักโศก ยกโคน งุ้มปลายได้แบบสบายๆ โดยที่ไม่ต้องใส่มุด ใส่อะไรเลย ตรงนี้นะมันหนาไปนิดนึงนะ ตรงนี้นะ กองกองไปนิดนึง เอาปลายออกนิดนึง อื่นโอเคแล้ว สวยหมดแล้ว วันนี้ใส่แว็กใส่สเปรย์ได้นะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ คุณอ้อยนะ ที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะคะ สอนตัดผมนะคะเพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้กับนักเรียนช่างรุ่นน้องๆนะคะได้ไปประกอบอาชีพกันนะ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้คุณอ้อยนะคะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยสุขภาพแข็งแรง
อืม ขอบคุณมากค่ะค่ะ
นะคะทำอะไรก็ขอให้รวยๆๆๆๆมหาศาลไปเลย
<chuckles> เช่นกันค่ะ ขอให้ร้านก็เจริญรุ่งเรืองรวย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ๆ เหมือนกัน <chuckles>
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็จัดส่งไปเลยนะคะ เสยๆไปเลยเนี่ยมันจะวิ่งตามมือเลยจอนจัดวู้อ่ะตรงนี้ก็เหมือนกันความทุยรากไซด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดสเปรย์ให้คุณอ้อยนิดนึงนะคะ ไม่เยอะ คุณอ้อยมีความหยักโศกอยู่แล้วนะคะ หลับตาไว้นะคะ ตัดซอยดีแล้วนะคะ เราก็จะตัดทรงง่ายนะเป็นธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้ก็พอแล้ว โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ จะตัดผมนะคะ ให้สำรองคิวมานะ ทุกวันนะคะ สิบโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ ด้านหลังค่ะ
สวยค่ะ
สวยไหมคะ
ถูกใจมาก
ถูกใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ยินดีค่ะ ก็โทรศัพท์สำรองคิวนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะคะ สองเบอร์นะ ถ้าโทรมาไม่มีคนรับให้สลับนะคะ สลับ สลับกันโทรผัดกันโทรนะคะ ให้ทิ้งระยะครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งนะคะ ค่อยโทรมาใหม่นะคะ ก็ร้านกำเนิดซาลอนนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน ห้าสิบสอง นะคะ เขตสายไหมกทมนะ ก็สอบถามเส้นทางตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณอ้อยนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่างอูเสมอมานะ ก็ช่างใหญ่ตัดผมหัวละ หนึ่งพัน นะคะ อูตัดผมหัวละ แปดร้อย นะคะ แล้วก็ช่างเบนตัดผมหัวละ ห้าร้อย นะคะ ได้ทรงทวิกกี้นะ ก็สำรองคิวได้เลยทุกวัน ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามด้วย บ๊ายบาย ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณอ้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ